อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ก็ อีเวนต์ใหม่ในวันนี้เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับ จี้เครื่องรางที่มาใหม่ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าความสามารถนี้ค่อนข้างใช้ได้นะนะครับใช้ใช้ได้พอสมควรนะครับอ่ะไปดูกันว่าจี้ใหม่เนี่ยชื่ออะไรแล้วก็ความสามารถอะไรนะครับ สำหรับจี้ใหม่นะครับ ชื่อจี้ว่า มาเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน ชื่อว่าบ้านลูกโป่งนะครับ ความสามารถนะครับ เมื่อมาถึงเที่ยวรอบโลกนะครับ ก็คือจุดบินนั่นแหละนะครับ โอกาส สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปทันทีและสร้างแลนด์มาร์คฟรีนะครับ ถ้าให้ผมตีความหมายของความสามารถจี้นี่นะ เหมือนคล้ายๆเอาจี้บินด่วนกับ ธงแห่งผู้ครอบครองมาผสมกันอะนะครับ ผมผมว่าน่าจะใช่อย่างนั้นนะ เพราะว่ามันเขียนบอกว่าไปทันที ไปทันทีนี่ก็คือบินด่วนไงนะครับถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แต่ถ้าใช่ก็แล้วไปนะครับ ส่วนและสร้างแลนด์มาร์คฟรีเนี่ยก็คือน่าจะประมาณว่าสร้างแลนด์มาร์คทันทีหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมต้องมาลองดูอีกทีหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าจี้เนี่ยผมจะได้มาหรือเปล่านะนะครับ ก็คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าสร้างแลนด์มาร์คฟรีนี่คือมันสร้างแลนด์มาร์คได้เลยหรือว่า มันต้องสร้างสองหรือว่ามันต้องมีเมืองก่อน แล้วพอพอไปเหยียบเมืองเราอีกทีแล้วเป็นสร้างแลนด์มาร์คหรือจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆใครที่ได้จี้ใหม่มาแล้วเนี่ยได้จี้กิจกรรมมาแล้วเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่างหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ เอ่อเนี่ยครับเหมือนผมเนี่ยธงแห่งผู้ครอบครองผมเพื่อนคงจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับ อันเนี้ยมันบอกว่าสร้างแลนด์มาร์คทันทีแต่ใน จี้กิจกรรมอะครับมันบอกว่าสร้างแลนด์มาร์คฟรี แสดงว่ามันอาจจะไม่ใช่ธงแห่งผู้ครอบครองก็ได้นะมันเขียนบอกว่าและและสร้างแลนด์มาร์คฟรีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เขียนบอกว่าสร้างแลนด์มาร์คทันทีไงถ้าสร้างถ้ามันเขียนบอกว่าสร้างแลนด์มาร์คทันทีอ่ะมันก็จะสร้างได้เลยไงถึงจะไปตกพื้นที่ว่างก็เถอะนะครับ วิธีหานะครับก็ มันมีอยู่สองวิธีครับวิธีหานี่ มันจะมีวิธีใช้ ใช้ดวงเอาอะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือเอาแบบให้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยอะนะครับ มามาดูกัน นี่ครับวิธีหาคือเพื่อนๆต้องหาจี้ลูกโป่งขาวให้ได้ห้าชิ้นนะครับแล้วก็แลกเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับมันจะสุ่มหนึ่งในเจ็ดก็คือหนึ่งในเจ็ดเนี้ยมีโอกาสได้จี้ใหม่ด้วยได้จี้กิจกรรมด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆต้องหาจี้ ลูกโป่งทอง A บวกให้ได้มาสี่ชิ้นครับ เพื่อที่จะได้จี้บ้านลูกโป่งไปชัวร์ๆเลยนะครับก็คือถ้าใครอยากได้ชัวร์ๆเนี่ยก็ต้องหาจี้ลูกโป่งทอง A บวกมาให้ได้ซึ่ง วิธีการหาจี้ลูกโป่ง A บวกเนี่ยมันน่าจะมีอยู่สองวิธีคือการเอา จี เอ อะไรก็ได้กับ จี เอ อะไรก็ได้มามาฟิกรวมกันแล้วมันจะมีโอกาสได้จี้นี้นะครับซึ่งโอกาสที่จะได้เนี่ยมันมันไม่น่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันน่าจะสุ่มนะครับ ซึ่งหรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆมีตั๋วตั๋วดองอยู่เนี่ยเป็นตั๋วดอง A บวกเนี่ยก็สามารถเอามาเปิดได้นะผมว่าตั๋วจี้ข้างล่างพรีเมียมน่าจะมีโอกาสเปิดเจออยู่นะสำหรับจี้ ลูกโป่งทอง A บวกอะนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูประกาศนะครับ นี่นะครับประกาศมาแล้ว อ่า นี่นะครับตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิต เอส ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันก็จะมีโอกาสได้บ้านลูกโป่งคือมีโอกาสได้จี้ใหม่ด้วยมีหมวกของนักแข่งไล่ล่า อุปกรณ์เขียนแบบคริสตัล อุปกรณ์เขียนแบบปลอมคริสตัลป้ายแดงยึดพื้นที่ปืนฟองสบู่และเครื่องผลิตหลุมดำก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งในเจ็ดนะครับหนึ่งในเจ็ดมีโอกาสได้จี้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ พิเศษรางวัลแรกเปลี่ยนสำเร็จนะครับเมื่อได้รับจี้ข้างล่างสุดฮิตฟรีจากกิจกรรมรับลูกป่องลูกโป่งทอง A บวกอ๋อก็คือหมายความว่า ก็คือทุกๆครั้งเนี่ยที่มีการแลก เนี่ยครับทุกๆครั้งที่มีการแลกจี้สุดฮิตเนี่ยจะได้ลูกป่องลูกโป่งทอง A บวกฟรีมาหนึ่งชิ้นเท่ากับว่า มันต้องการกี่ชิ้นอ่ะ โอ้โห ตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิตแม่งมันต้องการห้าชิ้นอ่ะเท่ากับว่า ถ้าอยากได้ A บวกเนี่ย มันมันต้องการสี่ชิ้นใช่ไหมครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบเท่ากับว่าเพื่อนๆต้องมี ลูกโป่งขาวยี่สิบชิ้นครับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบก็คือยี่สิบชิ้นนะครับก็ ก็คือยี่สิบชิ้นแต่ถ้า ภายภายในยี่สิบชิ้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆดวงดีได้ลูกโป่ง ลูกโป่งอะไรมันมันชื่อจี้อะไรนะบ้านลูกโป่งมาเลยก็โชคดีไปก็ไม่ต้องเอา A บวกมาแลกนะครับแต่ถ้า แต่ถ้าแลกมาสี่ครั้งแล้วไม่ได้ก็ต้องมาแลกตรงนี้ต่อนะครับประมาณนี้นะครับหรืออีกอีกวิธีหนึ่งคือเอา จี เอ อะไรก็ได้ไปลงกับ จี เอ อะไรก็ได้นะครับเห็นมันบอกว่ามันมีโอกาสได้ลูกโป่ง A บวกด้วยนะนะครับเดี๋ยวลองไปอ่านประกาศอีกทีดิ อ่า เดี๋ยวไปดูก่อน เนี่ยครับ กิจกรรมรวมแบบฟิกนะครับ เอา จี เอ ใดก็ได้บวกเจ็ด จี เอ บวกกับ จี เอ อะไรก็ได้บวกเจ็ดนะครับ โอกาสได้รับลูกโป่งทอง A บวกก็คือมันเขียนบอกว่าโอกาสแสดงว่ามันน่าจะสุ่มนะครับ หรือเอา จี เอ บวกอะไรก็ได้ไปรวมกับ จี เอ บวก อันนี้ จี เอ็ม น่าจะลืมใส่เครื่องหมายบวกมานะครับ โอกาสได้รับ แสงกิตติยศนะ ก็คือแสงกิตติยศก็คือมัน อันนี้ก็โอกาสเหมือนกัน อันนี้ก็น่าน่าจะสุ่มเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดหากันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเพชรผมมีแค่สองร้อยกว่าเองก็น่าจะสุ่มได้ประมาณห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สุ่มได้สี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอดูตั๋วดองก่อนนี้ ผมว่าน่าจะมีอยู่นะ ผมมีตั๋วดองแค่ตั้งแต่ A ขึ้นไปอ่ะ โห ถ้ายากนี่คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คืออีเวนต์แต่ละอีเวนต์อ่ะ ถ้าคนที่มีเพชรเยอะอ่ะ โอกาสที่จะได้จี้กิจกรรมหรือได้ตัวละครกิจในในกิจกรรมอ่ะ คือมีสูงอยู่แล้วครับ ขณะบางคนมีเพชรเป็นหมื่นอ่ะ ยังไม่ได้เลยนะครับ สำหรับอีเวนต์แต่ละอีเวนต์บางอีเวนต์อ่ะนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเนาะสำหรับตั๋วดอง ผมจำได้ว่าผมมีอยู่ประมาณ สองสาม กล่องอ่ะ ตอนนี้เปิดไปแล้วหนึ่งกล่อง นี่ครับ เปิดมาเลย ชื่อไม่ขึ้นเลยครับ สิ่งที่ผมต้องการคือจี้ลูกโป่งทอง A บวก ซึ่งโอกาสที่จะเปิดเจอจากกล่องพรีเมียมน่าจะยากอยู่นะ นอกจากคือดวงจริงๆอ่ะ แค่ลูกโป่งขาวก็หายากแล้วครับ ลูกโป่ง A บวกอ่ะ ของรางวัลจากเทศกาลห้าห้าห้าคืออะไรหรอ เป็นลูกบาศก์แบบเลือกจี้เครื่องรางอ่ะ เดี๋ยวลองเอาไปหมุนนะครับ อ่ะ กล่องน่าจะกล่องสุดท้ายแล้ว เนี่ยแค่ลูกโป่ง A ก็หายากแล้วครับ สงสัยต้องเปิดด้วยเพชรละ เดี๋ยวลองเอาลูกบาศก์นี้ไปหมุนก่อนว่ามันจะได้อะไร เอาอันนี้ออกก่อนแล้วกัน อ่ะ หมุนนะครับ โอ้ใช้เพชรเปิดทันทีไม่ได้ด้วยนะ ก็ต้องรอ อ่ะ ระหว่างรอหนึ่งนาทีก็เดี๋ยวไปลองเปิด ด้วยเพชรแล้วกันเนาะ เปิดกล่องพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวขายจีสักจีนึงก่อน ให้มันให้มันมีพื้นที่ว่างๆ อ่ะ มีอยู่สองร้อยสิบสามเพชรเท่ากับว่าผมเปิดได้สองร้อยเพชรนะก็คือเปิดได้สี่ทีนะครับไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ โอ้โหมาทีเดียวก็คือไม่คือชื่อไม่ขึ้นแล้วครับ โอ้โหจะยากไปไหนเนี่ย เงียบกริบไม่ขึ้น เนี่ยอุตส่าห์ได้ A บวกแล้วแต่ ลูกโป่งทองไม่ออกครับอืม เงียบกริบอีกแล้วครับ โอ้โหอะไรอะไรของ จี เอ็ม เนี่ยเอออะไรของ จี เอ็ม เนี่ย มันจะยากไปไหนเนี่ย โอ้โหพอเลยครับเพชรเพชรเกลี้ยงแล้วครับ ไม่ได้สักอันเลย แม้กระทั่งลูกโป่ง A ยังไม่ออกเลยครับ โอ้โหยากไปไหนเนี่ย บางคนทำอีเวนต์ถึงก็หัวร้อนอ่ะผมผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะเออเวลาแบบหมดไปหลายเพชรแล้วสุ่มไม่ได้อ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองอัพ จี เอ ดูมันบอกว่า จี เอ อะไรก็ได้ใช่ป่ะ แล้วก็ไปรวมกับ จี เอ อะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองรวมสักครู่หนึ่งแล้วกัน อ่ะบวกห้าละ แล้วก็เอา A อะไรก็ได้ นี่ มาแล้วก็อัพ A อีกอันหนึ่งนะครับ
อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอานิสังสะ ในการบรรพชาอุปสมบท
อ่ะมาลองรวมดูนะครับ
ศรัญญูหรือว่าเออ
มันไม่ขึ้นอีเวนต์รวมนะแต่มันเขียนบอกว่ามันมีโอกาสได้ไง
ของพ่อ พินโยหรือว่าพ่อรวม
ไม่ได้ครับ ผมว่ามันน่าจะสุ่มอ่ะอืมมันน่าจะสุ่มนะนะครับผมว่า มันมันไม่ผมว่ามันมันน่าจะยากอยู่นะนะครับอ่ะเพื่อนๆก็ลองไปรวมเอาดูกันแล้วกันเนาะนะครับหรือจะลองรวมอีกสักครู่ดี อ่ะอีกสักครู่นั่นครับเพื่อเพื่อนๆทางบ้าน เดี๋ยวผมต้องไปสุ่ม G จี ซี มาวะ สุ่ม จี ซี สักสองชิ้นแล้วกัน อ่ะเปิดได้ละ
หลายร่วมพิธีการกุศล เนื่องในงานอุป
อ๋อ เป็นจี้ห้ารอบครับ
ศรัญญู
มีจี้โหมดนักแข่งไล่ล่า แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบ
ก่อนที่จะเข้า
คริสตัลอุปกรณ์เขียนแบบปลอมคริสตัลป้ายแดงยึดพื้นที่แล้วก็ปืนฟองสบู่นะครับมันเขียนบอกว่าใช้ได้ห้ารอบ
ใจเย็นๆ
แสดงว่าถ้าเอาไปเล่นในเกมเนี่ย
เพื่อเป็นความ
ถ้าใช้ครบปุ๊บน่าจะใช้ไม่ได้เลยเนาะผมจะแลกอะไรดีอะ เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อน
แต่วันพรุ่งนี้จะมีอีกเยอะ ก่อนที่จะ ไปอุปสมบท
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะผมไม่รู้จะเอาจี้อะไรเลยเดี๋ยว
ในช่วงตอนเช้า
อ่ะเอาอุปกรณ์เขียนแบบแล้วนะครับ
ของ วันที่แปด
มาเดี๋ยวไปดูกันนะครับไอจี้ที่มันแจกมามันคืออะไรนะครับ
ผมจะแย้งมาด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
วันศุกร์ที่เจ็ด เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนห้านี้
มันอยู่ในกล่องจดหมายหรือว่ามันเข้านั้นไปแล้ววะ
เรา
เดี๋ยวผมขอลองเลื่อนไปล่างสุดก่อนแล้วกันเนาะ
การเทศ เรียกกันว่าเทศการนาคซะก่อน
อ๋อนี่ครับ อ่ะรับมา
นะ ปีเช้าจะได้มีเรื่อง หลังจากที่ได้ทำพิธี
มาไปดูกันครับ
เป็นเสร็จสับเรียบร้อย แล้วอาบน้ำความบริสุทธิ์
อ๋อ มันเป็นจี้อันนี้นี่เองอ๋อก็คือหมายความว่า ถ้าเอาไปเล่นในเกมอ่ะมันมันเล่นได้ห้ารอบครับก็คือเหมือนเพื่อนๆยังจำบอสแซลลี่วันนั้นได้ไหมครับบอสแซลลี่ที่มันให้เล่นสิบครั้งอะครับก็คือถ้าเอาไปเล่นในเกมเนี่ย แสดงว่ามันน่าจะออกร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตานะ มันมันไม่น่าใช้จี้ one time นะก็คือจี้ใช้แล้วทิ้งอ่ะก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ อันนี้มันน่าจะออกตลอดทั้งเกมเลยนะนะครับโหดีนะดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นสักตาในเกมอ่ะเออนะครับ
เราจะเห็นว่านาค
อ่ะ เดี๋ยววันไหนผมว่างๆเดี๋ยวผมมาลองเล่นดูแล้วกันเนาะมันแต่ประเด็นคือมันใช้ได้แค่ห้ารอบอ่ะนะครับแล้วก็อยู่ได้แค่สามวันนะนะครับอยู่ได้แค่สามวันโอกาสออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
หรือจะบวชแล้วต้องใช้ซึ่งเราเรียกกันว่า
นะครับ
พระนาค
ก็ต้องเอาไปใส่กับตัวละครที่มันมันไม่ทับกับอย่างไอเนี่ยวาเลนไทน์จิ้งจอกสาวจีฮีโร่เนี่ยมันมีจี้แปนในตัวมันมันมันก็จะทับกันไงนะครับ อ่ะมาดูร้านค้าดิมีอะไรขายมั่ง
หรือคำว่านาคนั่นเอง แต่ประเสริฐในที่นี้ หนึ่ง มีประเสริฐด้วยกันสามอย่างหนึ่งก็คือกายประเสริฐ
โอ้โหนี่ครับ
เสริฐกาย สองคือวาจาประเสริฐ ประเสริฐ
นี่ครับมีแพ็กเกจขายด้วยนะถ้าเกิดซื้อ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญเนี่ย ก็จะ มันจะได้ตั๋วสุ่มลูกโป่งมานะครับมันก็จะสุ่มว่าจะได้ A หรือ A บวกนะครับ
คำว่า
เนี่ยประมาณเนี้ยเพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกัน ร้านค้าคิตตันคงไม่มีอะไรนะ
นี้หมายถึง กายของ
อ่ะไม่มีอะไร ส่วนเรื่องการซื้อเพชร ตามนี้เลยการซื้อเพชร
นะได้จากครั้งหนึ่ง
นี่ครับคือถ้าอย่างสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆยังขาดอยู่อีกอันเดียวเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องอาจจะเติมก็ได้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคิดว่าหาไม่เจออะไรประมาณนี้นะครับ
ก็มีข้อแล้ว ไม่ฆ่าสัตว์ กับชีวิต
ประเด็นคือเพชรผมไม่มีแล้วครับ
วาจา
หมดไปสองร้อยเพชรชื่อไม่ขึ้นเงียบกิ๊บเลยโอ้โหจะยากไปไหนเนี่ย
เป็นคำพูดที่
เผลอๆเพื่อนๆ แต่ละคนอาจจะดวงดีกว่าผมก็ได้นะครับ
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อ่ะเรารับ จี เอ มาก่อน
ก็จะพูดแต่ความจริง พูดแต่
อ่ะวันนี้ผมคงไม่มีอะไรรีวิวแล้วก็ อีเวนต์ใหม่ในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละอีเวนต์ก็หมดน่าจะหมดวันอังคารเนาะ เดี๋ยวดูประกาศก่อน
อยู่แล้วอาจจะ
อีเวนต์มันหมดวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้วันที่
โกหกกันมั่ง
สักครู่นะครับ
คุยเสียงดังมั่งอย่างนี้
วันนี้วันที่เจ็ดนะครับวันนี้วันที่เจ็ดหมดวันที่สิบเอ็ดก็คือแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดคือหมดวันอังคารนะครับหมดวันอังคาร อ่ะก็วันนี้ก็ไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับรายเกมเศรษฐีในการรีวิวอีเวนต์ใหม่ประจำวันนี้นะครับเพื่อนๆใครที่ได้จี้ใหม่แล้วเนี่ยก็อยากจะให้มาช่วยอธิบายหน่อยแล้วกันเนาะว่า ไอไปทันทีกับไอตรงที่ผมไอไปทันทีนี่คือบินด่วนแน่นอนอะผมเดาอะแต่ไอจี้บอกว่าสร้างแลนด์มาร์คฟรีนี่คือมันสร้างแลนด์มาร์คตรงพื้นที่ว่างได้เลยหรือว่ามันต้องไปเหยียบพื้นที่ที่เราสร้างหนึ่งหลังสองหลังหรือเปล่านี่ผมก็ยังไม่ทราบนะเพราะฉะนั้นใครที่ได้จี้ใหม่ก็อยากจะให้ช่วยอธิบายมาละกันนะครับ อ่ะไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ใจนั้นมันอยู่ข้างใน